เอกสารคะแนนเพิ่มนักเรียนนายสิบทหารบกปี 65 นะครับวันนี้มาดูเอกสารคะแนนเพิ่มนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประกาศกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับเรื่องการรับสมัครสอบคัดเลือก บุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบกนะครับก็มีปีนี้มีรับสมัครทั้งหมดนะครับ 3,080 อัตราครับ 3,080 อัตราก็แบ่งออกเป็นนักเรียนนายสิบสมหารบกนะครับ 2,500 อัตรา นายสิบกองหนุน 200 อัตรา นายสิบสัสดี 80 อัตราทหารอาสา 300 อัตรา ประเภทรับสมัครนะครับก็ตามนี้เลยจุด 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 ตามลำดับที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ มาดูเอกสารคะแนนเพิ่มกันดีกว่านะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับผู้สมัครสอบซึ่งมีความประสงค์ขอรับสิทธิ์นะครับขอรับสิทธิ์ ที่พิเศษจะต้องยื่นนะครับหลักฐานเพิ่มเติม ระบบออนไลน์นะครับในคราวเดียวกัน กับการสมัครสอบโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ 5.1 หลักฐานแสดงว่า ผู้สมัครสำเร็จการศึกษาวิชาทหารนะครับหรือเรียนรด.นะครับจบคือง่ายๆจบรด.นะครับชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 นะครับปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 เอกสารที่ออกโดยศูนย์การ นักศึกษาวิชาทหารหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือศูนย์การฝึกนะครับขีดทับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกนะครับ 5.2 เนี่ยเคยเป็นทหารกองหนุนนะครับหลักฐานแสดงว่าเคยเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 สังกัดกองทัพบก ข้อ 5.3 หลักฐานแสดงว่าเป็นบุตรของผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา พิทักษ์เสรีชนเหรียญชัยสมรภูมิเหรียญชายแดนเข็มกล้าหาญหรือเหรียญกล้าหาญนะครับ 5.4 หลักฐานแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการหรือคนงานซึ่งต้องประสบอันตรายถึงทุพพลภาพในขณะปฏิบัติ ราชการ ในหน้าที่นะครับหรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุการกระทำการตามหน้าที่หรือต้องบาดเจ็บถึงตาย เพราะเหตุนั้นนะครับซึ่งได้รับบำเหน็จบำนาญพิเศษตามกฎหมายว่าด้วย บำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือได้รับค่าทำขวัญตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมนะครับ ข้อ 5.5 หลักฐานบัตรผ่านศึกของบิดาหรือมารดานะครับ หลักฐานบัตรผ่านศึกของบิดาหรือมารดาสำหรับบัตรผ่านศึกนั้นนะครับมันจะมีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 4 นะครับซึ่งในนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นชั้นใดนะครับดังนั้นก็ควรเตรียมไปทุกชั้นปีไป นะครับ ข้อ 5.6 หลักฐานการเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของข้าราชการทหารลูกจ้างประจำ พนักงานราชการอาสาสมัครทหารพรานพลอาสาสมัครนะครับพลอาสาสมัครทหารอาสาสังกัดกองทัพบกนะครับเอกสารเตรียมให้พร้อม ข้อ 5.7 นะครับหลักฐานแสดงว่าเป็นบุตรของทหารข้าราชการหรือคนงานซึ่งได้รับ การกระทำหน้าที่ใน ระหว่างเวลาที่มีการรบหรือการสงครามหรือมีการปราบปรามการจลาจล หรือ ในระหว่าง ที่มีพระราชบรมโองการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งมีสิทธิได้รับเวลาราชการเป็นทวีคูณ ตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับ 5.8 นะครับหลักฐานการสำเร็จหลักสูตรส่งทางอากาศนะครับ 5.8 หลักฐานการสำเร็จหลักสูตรส่งทางอากาศนะครับ 5.9 หลักฐานแสดงว่าเป็นทหารกองประจำการที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามไม่ต่ำกว่า 120 วันของตนเอง ก่อนวันที่จะสมัครเข้าเป็น ขอแก้ไขนะครับก่อนวันที่จะสมัครเข้ารับ ราชการ สอบคัดเลือกนะครับ ก่อนวันที่จะสมัครเข้ารับ การสอบคัดเลือกนะครับ ข้อ 5.10 นะครับ ให้ผู้สอบผ่านขั้นที่2นะครับภายในเว็บรอบสุดท้ายนะครับนำหลักฐานที่ยื่นขอรับสิทธิพิเศษ สิทธิคะแนนเพิ่มในรอบออนไลน์มายื่นต่อคณะกรรมการรายงานตัวเพื่อตรวจสอบก่อนทำสัญญานะครับก็คือสรุปง่ายๆนะครับผู้สมัครสอบจะต้องยื่นหลักฐานในวันที่เราสมัครนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แนบไฟล์เข้าไปนะครับ เมื่อผ่านรอบวิชาการเสร็จแล้วนะครับ แล้วมาสู่รอบขั้นตอนที่2รอบสุดท้ายนะครับก็นำหลักฐานตัวจริงเนี่ยไป ให้คณะกรรมการเขาดูในวันนั้นนะครับ ก็หากไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ